สวัสดีครับ ช่องป๋าจันทร์พาลุย มื้อนี้เฮาสิพาพี่น้องมาเบิ่งการย้อนบ้านนะ เขาเอิ้นย้อนบ้านนะ บ้านหลังเก่าทางใต้ทุบถิ่มหมดนะครับ ทุบถิ่มเบิดแล้วก็ย้อนยกขึ้นอีกพี่น้อง ยกขึ้นมันสูง แล้วเดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่งนำกันเด้อพี่น้อง มาเบิ่งนำกัน การย้อนบ้าน เขาเอิ้นย้อนบ้าน ยกขึ้นอีกพี่น้อง บักสูงเลยพี่น้อง สูง ต้นนี้เปลี่ยนแล้วพี่น้อง ต้นนี้เปลี่ยนแล้ว ยังพวกนั้นบ่ทันได้เปลี่ยน ต้นนี้ก็สิเปลี่ยนเสาออก เปลี่ยนเสา กำลังเปลี่ยนเสาได้สองต้น ต้นนี้เปลี่ยนแล้ว แล้วเสาสิเปลี่ยนกองไปเรื่อยอยู่ กองอยู่ด้านทางเว้นออก เสาที่ว่าสิเอามาเปลี่ยน เพิ่งเปลี่ยนได้สองต้น เปลี่ยนแล้ว เปลี่ยนแล้ว มีห้าหกต้น เจ็ดต้นบ่ทันได้เปลี่ยน เปลี่ยนได้สองต้น เบิ่งนำกันเด้อพี่น้อง มันย้อนบ้าน ยกบ้านใหม่ พื้นล่างทุบขึ้นพี่น้อง พื้นล่างทุบขึ้น เปลี่ยนใหม่ ทุบขึ้นใหม่ เพราะว่าสิเอาดินเข้ามาถม ต้องใส่ดินหลาย เอามาถมให้มันสูงเท่ากันครับ ข้างหลัง จะให้เดินรอบๆ ทางพวกเพิ่นย้อนก็อยู่บ่ไกลกับบ้านป๋าพี่น้อง สั่งจองได้ ใครอยากย้อนบ้าน ยกบ้าน สั่งได้พี่น้อง บักสูงแล้วพี่น้องบักสูง บ้านหลังเก่า หลังเก่าก็ติดอยู่พี่ล่ะพี่น้อง ยับไปข้างหลังอีก ยับไปข้างหลัง เห็นมีหน้าบ้านพี่น้อง สูงเลย ขอขอบคุณหลายๆพี่น้องที่มาเบิ่งมาชมกันของป๋าจันทร์พาลุย มื้อนี้มาเบิ่งการย้อนยกบ้านขึ้นอีกพี่น้อง ต่ำแบบบ่ต้องม้างพี่น้อง ยกขึ้น แล้วก็เปลี่ยนเสาใหม่ ขอขอบคุณหลายๆพี่น้องมาเบิ่งมาชมนำกันช่องป๋าจันทร์พาลุย คลิปนี้ขอส่ำนี้พี่น้องไว้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ขอขอบคุณหลายๆพี่น้องมาเบิ่งมาชมนำกันขอบคุณ สวัสดีครับ